สุปกรณ์ LV สวิมมิ่ง ลู่ที่ 2 ภูมิจักร ตากสวิมมิ่ง ลู่ที่ 3 พัชรพล VTV สวิมมิ่ง ลู่ที่ 4 ปวรินทร์ เดอะเกเพส ลู่ที่ 5 กัสมนนท์ มณฑลทหารบกที่ 39 และลู่ที่ 6 เมธวิน เบคอนเฮาส์ แย้มสะอาดรังสิต
พี่อ้นสู้เด้อ
และรุ่น 13 ปีที่ 1 รุ่น 1 อภิชา รุ่น 2 ภูมิกิตติยศ รุ่น 3 ชยกร รุ่น 4 ปาริชา
Check your mark.
ไปแล้ว
รายการที่ 1 เจ็ดสีฟรีสไตล์ 50 เมตร 11 ปีชาย ชุดที่ 1 ลู่ที่ 1 แทนคุณ ตากสวิมมิ่ง ลู่ที่ 2 ธีรเดช เทศบาลตำบลชนแดน ลู่ที่ 3 ชยางกูล เบคอนเฮาส์ แย้มสะอาดรังสิต ลู่ที่ 4 ธีรพัฒน์ ซีสวิมทีม ลู่ที่ 5 ศิรายุ สวิมโยโค และลู่ที่ 6 อิทธิ